จากที่ขึ้นดอยเนาะบุ๋มพูดไปพูดมาบุ๋มก็อารมณ์ขึ้น อารมณ์ขึ้นเหมือนขึ้นดอยเหมือนไปโอดิโอถนนแบบว่าทุกคนดูสิ ดูดีเนาะอันเนี้ย ลาดยางแล้วดูดีแต่เป็นที่ขรุขระนี่แบบโอ้โหสุดจัด สุดจริงๆอีกคนอยู่บนดอยก็ทำบุญไป อีกคนอยู่ข้างล่างเนี่ยที่ เล่นละครคิวบูไป น้องรู้สึกว่าน้องเสร็จจากการถ่ายละครแล้วนะเห็นว่าจะไปเตะบอลธนดลนะทุกคน มีคิวบงคิวบูอุ้ยดูถนน ดูถนนสิทุกคน โหดมากดีนะที่ไม่ใช่หน้าฝน เนาะดีนะที่ไม่ใช่หน้าฝน คือแบบโอ้โห ตับไตไส้พุงขยับ ที่ย้ายที่หมดเลย ธนดลยังเล่นคิวบูอยู่ทุกคนน้องซ้อมคิวบูอะไรอย่างนี้ ดูสิความตั้งใจของนางนางได้ทำทุกอย่างแล้วนะธนดลเนี่ยได้ทำหมดแล้วเหลือพิธีกรอีกเนาะ ที่นางอยากเป็นบุ๋มเชื่อว่าน้องก็ได้เป็นแหละ หรือยังไงต้องได้เป็นสิเนาะ เขามากความสามารถคนนี้ ดูนางตั้งใจมากคิวบูซ้อมคิวบู ดูน้อง ดูความแบบอันนี้จะได้ไม่ฟุ้งซ่านไงนึกออกไหม <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพื่อนกลับแล้วเพื่อนอยู่ขอนแก่นแล้วเพื่อนกลับมาแล้ว เพื่อนกลับมาแล้วเลิกฟุ้งซ่านแล้วแต่ก็มีคนฟุ้งซ่านอยู่ไอ้พวกแอคปั่นน่ะฟุ้งซ่านอยู่ก็ช่วยไม่ได้เนอะ พวกไม่มีความสุขไง ขนาดเรานะเขาห่างกันเรายังมีความสุขงงมาก แฮปปี้เหมือนเดิมอยู่ใกล้กันมีความสุขเพิ่มห่างกันก็ยังมีความสุข จะขึ้นอีกแล้วเนี่ยบุ๋มเนี่ยอารมณ์ขึ้นเร็วมากช่วงนี้ น่ารักดูสิทุกคนความตั้งใจทำงานของเขา แล้วจากที่ไปได้ไปออกรายการมาบอกว่าฝากเพื่อนชายไปรายการของคุณมัม ได้ไปเนี่ยเห็นไหมได้ไปจริงจ้าเพื่อนชายเขาได้ไปแล้วเนี่ย น่ารักเกิน ฝากปุ๊บได้ไปปั๊บ สุดจัดแต่เขาว่าจะมีคู่อยู่นะให้ไปคู่อยู่นะรอดูรอดู
มีใครฟัง
ฟังอยู่ ก็พ่อบอกว่าการทำอาหารต้องตั้งใจไงเราก็ตั้งใจอยู่
ใส่เครื่องปรุงไม่ได้นะใส่ใจมันเป็นเรื่องใหญ่นะ ต้องใจเย็นกับมันด้วยนะ
แล้วถ้ามีใครหลายคนเหรอ ใส่กี่ใจ
เรื่อง
แหมเรียกกันบ่อยจนลืมสะกดเลยเหรอ
วิ่งวิ่งไป วิ่ง วิ่งไปวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง บัตรไปหาย มาไปมา
อ๋อ
ไปเมื่อกี้ที่อ่านไออันไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหมไปอันนี้คือจุดที่เราอยู่ ไปก่อนเลย อ๋อนี่สไตล์ไปให้ เขานี่เหรอ พวกอันนี้ปะล่ะไปนี่ไงนี่เฮ้ยไปคิดไปไปมา ไป เมื่อวานกูกินอะไรวะไป ไปเมืองไหนนี่ไปคุณก่อนเลย กูมัวเราตั้งอะไรนี่ไป เอาไปเอามา ไงวะไป พวกเราไป ไปก่อนมาไป ไป มึงเดินไป ไปว่าอะไรวะไป มาแล้วนะครับไปไป ไป ไป ยิ่งไหน อันนี้เอาไป กูใช่แล้วไป ไปพากูดูรถหน่อยนะไป ไปทางนี้ ไปมันคนเอายังไงเลยคิดมันแมนมัวไป เอาไป กลับบ้านเด้อไปเด้อ
กลับบ้านเด้อลูกเอ้ย
เห็นไหมอิงโง่อิงโง่อิงโง่ก็บอกแล้ว ไง